ไอเจตัวบัญชีสวัสดีครับมื้อนี้ผมกะสิพามาเบิง หาดคูเดื่อนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มา กินข้าวหาดคูเดื่อครับผมมาชมบรรยากาศนะครับผม หาดคูเดื่อ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมหาดคูเดื่อนะครับผม อ่า อันนี้คือจุดเช็คอินร้านปูเป้ครับ ครับผมอ่าเดี๋ยวสิพาลงไป นั่งริมหาดนะครับผมตามแพนะครับเนาะร้านปูเป้ครับผม ครับ สิพาบรรยากาศนะครับ ร้านปูเป้อันนี้ก็มีห่วงยาง ห่วงยางแล้วก็เสื้อชูชีพ ให้เช่าด้วยนะครับผมห่วงยางครับ สำหรับการเล่นน้ำนะครับผม นะครับบรรยากาศ
พ่อแม่ไม่มีไปเอาปลาเนี่ยลูก
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับผม ริมหาดมานั่งเย็นๆนะครับคลายร้อนกันนะครับผม บรรยากาศน่านั่งมากเลยครับอ๋ออาหารก็จะมีจำพวก มีกุ้งสดด้วยนะครับกุ้งสด มีปลานิลสดด้วยครับผม ปลานิลสดนะครับ อาหารครับ อันนี้ก็บรรยากาศหาดนะครับบริเวณหาด ครับบริเวณหาดคูเดื่อนะครับ ครับบรรยากาศ